วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี คณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ที่ประชุมมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ การรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สองทับสองห้าหกสาม เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานผลการดำเนินการและพิจารณาต่อเนื่องโครงการเตรียมงานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานผลการดำเนินการตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลศิริราช ศูนย์ไตเทียมกัลยาณิวัฒนา กองแพทย์หลวงพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวัง และศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โครงการปลูกถ่ายไต การฝึกอบรมพยาบาลไตเทียมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาเวชปฏิบัติการบำบัดทดแทนไตรุ่นที่ สี่สิบเก้า ทุนแพทย์ศึกษาต่อในประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุนแพทย์ศึกษาต่อต่างประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้าการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ Asian Pacific Congress of Nephrology เอ พี ซี เอ็น สองพันยี่สิบเอ็ด การสรุปผลการหารายได้การจัดงานหารายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนงานการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปี มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตและทางเดินปัสสาวะที่ยากไร้ สามารถต่อชีวิตผู้ป่วยได้ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน ทำการฟอกเลือดเป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหก ครั้ง สนับสนุนโครงการปลูกถ่ายไต โครงการปลูกถ่ายไตวันหยุด และโครงการสนับสนุนทีมผ่าตัดนำไตออกสามารถชุบชีวิตใหม่ให้แก่ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายด้วยการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ได้ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตรวม เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ราย และยังช่วยเหลือจัดสรรยากดภูมิต้านทานหลังการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ซึ่งเป็นยาที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยปลูกถ่ายไต ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ขัดสนมียารับประทาน จากทุนการกุศลสมเด็จย่า และทุนกัลยาณิวัฒนา ในมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย